อือหือมะยงชิด มันดีต่อหัวใจ ไม่กินคงไม่ไหว หัวใจมันปั่นป่วน
โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอกฐิน ปั่นป่วนมากเลยเหรอ เราก็ปั่นป่วนกับทุกอย่างนั่นแหละที่เป็นของกินน่ะ
แต่มะยงชิดที่สวนยายมันอร่อยนะ หวานกรอบ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย จริงๆ ไม่เชื่อดูสิปลอดสารด้วยยายเขาไม่ฉีดสารเคมีเลย ออร์แกนิกแท้ๆ
โอ้ย จะมาช่วยยายขายของอะไรตอนนี้มันหมดสวนแล้วค่ะคุณ
อ้าวหมดสวนแล้วเหรอ ถ้างั้นใครอยากกินมะยงชิดอร่อยอร่อยของสวนยายถิน เจอกันปีหน้านะ แต่ตอนนี้แม่ช่วยหัดเร็วๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ถินจะทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ย หัวใจมันปั่นป่วนน้ำลายก็จะไหลแล้ว อ้าว คิดว่าจะให้หมด มีเก็บไปชิ้นหนึ่งด้วย โอ้แม่นี่ขี้งกจริงๆ
จะไม่ได้กินก็ตอนว่าแม่งกเนี่ยแหละถิน ไม่ต้องกินซะดีมั้ง
แม่ถินก็หยอกหยอกน่าทำเป็นน้อยใจไปได้ โห มะยงชิดสวนยาย เวรี่กู๊ด อร่อยมากๆเลย
เวลี่กูดทุกอย่างอะเราอะคลิปนี้ขอป้อนนะคะ เพราะว่าถ้าวางไปก็คือจะหมดภายในพริบตาเลย มะยงชิดหวานมากค่ะ ให้กินมากก็ไม่ดี จานนี้แม่ให้กินแค่ครึ่งเดียวอะค่ะ ที่เหลือก็จะแช่เย็นไว้ให้กินพรุ่งนี้
อ้าว คิดว่าจะได้กินหมดจานเลย หลอกกันนี่นา
เราจะกินไหมล่ะ
แล้วที่เลือกอะไรได้ไหม แม่ให้กินหมดชามได้หรือเปล่า หากแม่ยอมให้กิน ถินจะยอมทุกอย่าง
แน่ใจนะว่าจะยอมทุกอย่าง ถ้าแม่ให้กินหมดชามไปอาบน้ำปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะ กินแค่ครึ่งชามก็ได้
โธ่คิดว่าจะแน่ character เดิมเลยค่ะ กินอะไรก็คือฟินหูบิน
คลิปนี้ถินไปก่อนนะ บาย